สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
ดูหมาเลาะซื่อๆก็ได้เห็ดกับตาหนึงเนี่ยค่ะยังไม่ได้กลับบ้านป่านนี้ <laughs> บอกแล้วสาวเสริมบอกแล้วว่า
มาแล้วตัวนี้
สาวเสริมสิติดเห็ด
นี่
นี่มันติดตลอดยามเพิ่นออกเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้มีเก็บตลอดเด้
งาม สองเลยนี่
สองดอกงามๆเลยนะ ลิ้มสะ
อ่า
นี่ดอกนึงค่ะ งามอยู่เด้ โอ้
หากุ
ออกจากหมู่เนี่ยสัญญาณลงมาลุมค่ะเด้มาพ่อ เห็ดแกอยู่ตะวากะที่งามอยู่ เดี๋ยวเบิ่งจากลักษณะดอกละนี่ยังแข็งอยู่ค่ะ
ปลูกปีนี้
ประมาจากปีโอ้ประมาจากเทือน ครั้งแรกของตามาในปีนี้ เพิ่นอยู่ถามเปีย อืม ดู
งาม
โอ้ขายาว กำลังพอดีแก่งเลยเนี่ย อืม สวย ลามไปพี่บ่น้อไปงัดเพิ่นมึง เพิ่นก็ลอยออกอยู่พี่น้องพี่อยากมึงดู นี่เหลือบหญ้าพี่อะ อืม อันในคอมเมนต์เพิ่นถามมาพี่น้องว่า บ้านสาวเสริมมันมีคนเก็บน้ำอยู่บ่ซั่นเก็บเด้อค่ะเพิ่นก็ได้หลาย ส่วนเฮาตื่นนี่เพิ่นเสียนอีหลีบ่แม่นเสียนดอกเพิ่นนั่น เสียนเลาะเนาะเพิ่นตื่นเช้ามาล่ะ เพิ่นได้มาหลายละ เลยลอยออกอยู่พี่น้องเฮาก็สิมานี่ มาแล้วก็โศกดีอยู่ ห้าดอกอยู่ดินี่ มา โอ้พันขายาวดีเนาะเพิ่นมีหญ้า <coughs> สาม หกดอก จุ่มเดียวกันนั่นแหละ
เกิดสีเบิดเดียว
อืม
ไป
เกิดเป็นกอ นะ อืม
งามไหมคะ
ยังสวยงาม สองดอกค่ะ
ยัง
นั่นไงอีกดอกนึงโอ้บ่แม่นใบ
ไหว
ก็มีก็ดีใจแล้ว
มา
งามแต่มาอยู่ผู้เดียว
ไหนเถอะเราก็หา
นี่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 
บ้านเถอะนะ
ดี เฮ้ยพี่น้องมึงดู
โอ้งามงาม
งามงาม อยู่ผู้เดียวเรางงอยู่เธอมีเกิบเธออันอันพี่เบิ่งน้ำกกอันนี้นี่ได้เธอ
อ่า
อือหือ โอ้สวยมากเลย
มาได้ไง
มาได้ไงเนี่ยจุ่มเดียวเนี่ย อืม อืม ไม่ต้องแพงเยอะหรอกนี่ ออกไปเราจะได้ต้มได้สะอาดนี่
อ่า
งามแห้งมาเธอเบิ่งดูเนี่ยนะพี่น้อง อืม สอนนี่จังแส ดูหน้าเขียวๆอันหน้าม่วงๆนะ
งง
นุ่มๆผ่านกำลังพอดี กินกระแซบเก็บก็ง่าย
นี่อีก
โอ้เน่าถิ่ม เน่าไปละสุดแรก
อืมดอกอะไรเออ
เอาไปแล้วสุดเล็ก ดอกงาม โอ้ยงานนี่แหละเพิ่นมักกันนะ ปีนี้เริ่มมีเสื้อแล้วเนี่ย กำลังออก นั่น มาละ มาไก่เพิ่นกสิทานเฮา ความดุ ความดุกับความเสื่อกับมาคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ งาม
โอ้ โหเอากระตาไหมเนี่ย
นี่
โอ้พี่น้อง สาธุเด้อสาธุเด้อพุทธะ นี่ แต่ดอกงามๆนุ่มๆ น่าเทละกรรม
นี่เป็นอยู่ไกลเอาเลย
ถ้าเอาสุดนา สุดนี่เอาไปก่อนไปทางโน้นไปกับ พี่เบิ่งเพิ่นมักหญ้านี่ ออกใหม่ๆสิเขาบ่ค่อยเห็นเด้ ดูนะ มันขาเพิ่นเนี่ย อืม อืม อืม
พี่มึงครับ
อืม
คนละคันครับ พุ่น นั่งกี่รอบไปพุ่นครับ สิรอบไอ้ ได้
เอาหมดเด้อนะเดี๋ยวบ่แม่นเห็ดบ่นะ
แม่นดอกเงิน
พี่น้องเบิ่งเพิ่นมักหญ้าอยู่เด้ เห็นบ่ งามงาม
นี่ครับพี่
เสริมบ้านเห็นบ่หักเลยนี่ อืม เอาแล้วเนาะ
เลย
เสียดาย โอ้มันเน่าป่ะนะ
หอย
มันหอย อืม พูดนะมึงดูค่ะเห็ดนะ
นี่งาม้
โอ งามเด้พี่น้องมันบ่เฒ่าเด้อเนี่ยเบิ่งกะลูกสีอ่ะ
งาม
สีนุ่มๆอยู่เลย อืม พันอ้วนเนี่ย ขาตันอีกเด้ โอ้ ดูพี่น้อง
ไปครับไปนี่
เก็บเล็กเก็บหน่อยไปพี่น้อง มองได้มีนซุ่มเพิ่นก็ออกไปหมดอยู่แต่คุณเฮ็ดเพิง ดอกหนึ่งงามงาม มีดอกเดียวเสื้อเพิ่นหน่อย อือหือพี่น้องน้ำริมสางสิก็ยังออกได้ พอให้เพิ่นซุ่ม งามงามเนาะ บ่ออกหลายๆเนี่ย
ไม่สอดครับปอน
พุ่นนะ
โอ้หมานี่ครับ
สะอ่อนบ่พี่น้องเด้อ
ตาหมาเนาะไป
ไปไปไป
เลาะต่ออีกมือครับเอ๊ะเดี๋ยวดอกหนึ่งงาม
มีดอกหนึ่งอยู่ อืม อืมท้อง หิวข้าวแล้วบัดนี้พี่น้อง
เอ๊ะเดี๋ยวดอกหนึ่งนะ
ดอกน้อยๆอืม
งามนี่แหละเนาะ
ตกขนาดอ๋อ อืม เมียน
เอ๊ะ
นี่ก็ อันยัง หญ้าหลายกว่านี้เนาะ สิออกอยู่ดินี่พี่น้อง บ่มีหญ้ากิน นี่เห็ดน้ำฝนอนเห็ดน้ำน้าปัง เนี่ยดอกนึง อืมเกิดว่าไง น้ำท่วม
แล้ว
อืม
อย่างนี้ ดอกนึง
อืม เห็ดจิ๋ว อืมงามเลย พี่น้อง ยืนเฝ้าเห็ดก่อนไหนหัวดำ งามเนาะ
โอ้ดอกงาม
น้ำแต่ว่าน้ำบ่อยู่ตี พี่น้อง สี่ดอก
นี่
สี่ดอก งามนี่เนาะเห็ดกันแดด เห็ดมันแบบว่า ถือฝนหน่อยๆละ บ่มีน้ำมาอ้อย
โอ้ผูกแล้วบัดนี้
หมานแล้ว เมื่อวานนี่สาวหน่วยแล้วหมาน ขันเดียวเราได้สิบโหลปุ่นน่ะ แล้วดอกมุกมุก ข้าแม่นเขาไปนี่โอ้ มันสิห้องวักวากเขาซึมนะเพราะว่า
พี่เด้
เว้ากับนายหัวดำว่าจะลงไปละ ขึ้นไปโซนถึงเหมือนว่าลงไปเสียดายอยู่ ขันสั้นนี่
หลายหมองไปเนาะ
อืมแต่ว่าเขากับไปใส่กับหมานอยู่เนาะพี่น้อง น่ะ
พูดน่ะพูดน่ะ
เหี้ย
อย่าเงาพี่แกพี่
อืม พี่พี่พี่
พี่
เต็มเลย
อืมดอกงาม
อืม โชคดีโชคดี
นี่เห็นบ่ซั่นไปเสก็ยังพี่ยังวะ
ป่านพอดี หิวเข่าวแล้วบ่ต้องเห็นแนวกินเด้อพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็นเพชรแล้วมื้อนี้ ฟ้าไปเก็บเห็ด ฟ้าไปหาเก็บเห็ดน้ำโคก เทื่อมื้ออื่นมีธุระธุระไปอีกเห็ดจะเฒ่า อืมงามนี่เนาะ
อืมเดี๋ยวอีกนะ
โอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่เพี่ยอยู่ในหลืบ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ขากับบ่แม่นสั่นๆเด้เพราะว่าเพิ่นอยู่ในหูซื่อๆน่ะ บักเนาะ อืม มือสั่นละบัดนี้หิวข้าว
ว่านึกว่าตื่นเต้น
เบาหวานขึ้นเด้
อืมเดี๋ยวอีกนะ
เพี่ย
สองสาม
อืมบ่ได้พีเบิ่งในหยังเนาะ มีหอยเท้าหัวบ่วะ
เดี๋ยวดอกงาม เอาเผาเห็ดไอ้น้องขุดเอาเอาโจกขุดเอา
เจ้าของนาเพิ่นก็เก็บเห็ดซอย
โอ้ขานะ
เสื้อเพิ่นดีอยู่เว้ยล่ะตรงนี้เพิ่นบ่มีน้ำกินซื่อๆพุ่นน่ะ มึงดู อ๋อ กำลังงามนี่เนาะเก็บเห็ดจังสิมีความสุขมากเลยเนี่ย
โคกแรงๆครับวันนี้
อืม
ขึ้นโคกตัว
พี่น้องเบิ่งพื้นเพดูดิมันบ่ได้ว่ามีน้ำเด้
นี่ดิ เปลี่ยนครับ
แต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่ง ให้ออกว่า เห็ดจะออกแบบใด
ไป
บ่แม่นฟุกเด้อค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
อีดอกครับพี่น้องงามงาม
อืม อืมไม่เนี่ย
สอง
งามปะพี่น้อง
ลองเบิ่งอันนี้ครับ โฟโลโก้ขึ้นแมนดินี่
ขุดเลย ขุดอีกแล้ว
นั่นเห็นไหมครับ
เงินหมด อืม มุกดีปะ เด้อ ดูนะฟังเสียงเนาะกุ๊บกุ๊บกุ๊บ พี่น้อง นี่ว่าเดี๋ยวครับพี่ ใช่ปะเอ้ยพี่น้อง ตรงนี้มืออันจะเก็บแล้วกัน เก็บจะอะไรไป
สามดอกครับ
มันถ่วมเพิ่น อืม คูนี่ก็กำลังสิออกเนาะ
โอ้หอนบ้านแล้ว
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องมาหากินข้าวกินน้ำกันค่ะมึงดูงามป่ะพี่น้องไปได้ยู่หมองแห้งๆเล่งๆเนาะ
หัวตีนง่วง
คล้ายๆว่าหอยงัว หอยงัวแหละบัดนี้ฝนตกมาน้ำไปขังอยู่ในหอยงัวน่ะค่ะ ก็เลยได้มีแต่ดอกมาอ้าว ไม่ได้เฮ็ดหยังดอก มันสะอาดดี
อืมดอกงามหนึ่ง
ดอกน้ำกระดอกค่ะ สูตรเก็บเอาเก็บเอาแล้วล่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเด้เนี่ยพี่น้องข้าวเช้าข้าวเที่ยงมื้อนี้มันข้าวเดียวกันพอดีเด้อค่ะ
เรียกแวกคุณบอกแม่ ไปไปเก็บเห็ดไปวะ
เอาละ
เรียกเรียกลงไป วันนี้
โอ้อะไรแบบนี้ตกประเดี๋ยว
โอ้ยมันเสร็จไปแล้ว โอ้ดอกงามเลยเนาะ
เด้อ งามปะ จะปุจะปิอยู่
มื้อนี้ยังหนามื้อนี้หนักก็เนาะ
เนี่ยเขามักซุ้มมันนี่นะซุ้มอยู่ห้อยงัวเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพี่น้องเมนเมิดเนี่ย เฮเวพาวอยู่น่ะค่ะ ตอนซ้อนเนี่ย
อืม
ไปมื้อนั้นเขาบ่เห็นเนาะเพิ่นยังบ่บาน
ดอกงามก็ดอก
เกิดก็บ่เห็นดอกมันก็สิอยู่ในหลุม มื้อนี้มันบานบัดนี้ก็เลยเห็น
พอดีไงวะ
มันเคยงัวติ
อยู่ห้อยงัว
บ่มีน้ำดอกแห้งๆโคกๆพุ่น
โอ้
แต่ว่า ห้อยอันห้อยงวนบ่มันก็จะเป็นหลุมมันนะคือหูปูน่ะ นั่นล่ะมันเก็บน้ำวังฝนตกนั่นเด้
เออ
มันก็ออกบัดเนี่ยคันเฮาเบิ่งบ่เป็นเฮาก็บ่ไปดิน่ะคนก็บ่ไปสังเกตดิ
อืม
อันนี้เฮารู้ว่าอันหยังก็พื้นเพว่าเพิ่นใกล้น้ำด้วยประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ตั้งตนเป็นเซียนได้อยู่ดอก
เจียนเหยียบเห็ด
<laughs> ดูเนี่ยแม่เรียนตัว
อืม
เงาหนึ่งเงาหนึ่งก็ออกจังซี่โลดเนี่ย
เงา เงางาม
แห้งกระดอกกระเดือก
ถือว่าหมานนะครับ อ่า
เอาพี่น้องเสริมบ้านเสริมซ่อมดีเลยล่ะเดี๋ยวเซียน อันยังก็ล่ะพักกินข้าวแล้วสิพาพี่น้องไปลุยต่อนะค่ะจังใดก็จะไปเอาเฮ็ดก้อนดอกมือเนี่ยไปเที่ยวมือหน้าไปธุระเฮ็ดติเฒ่าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องมือเนี่ยเช้านี้ก็ได้มาพุ่นละสวดกระตาค่ะ
ล้นครับตานี่ตาหมัน
สำหรับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่าเนาะค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวเสริมรักกันในหูดำคือเก่านะค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ